สวัสดีค่ะ วันนั้นตั้งใจจะไปหักหน่อไม้ นี่เป็นหน่อไม้ไผ่หวาน มีรสหวานและมัน หน่อไม้ในป่านี้จะไม่เกิดอยู่ตรงกอไผ่นะคะ จะเกิดอยู่นอกกอ และนอกจากนั้นยังมีต้นตำแยฝรั่ง ตำแยฝรั่งนั้นถ้าไปโดนใต้ใบ จะมีความรู้สึกแสบแป๊บๆ คล้ายๆกับโดนตัวบุ้งแป๊บค่ะ พอเดินหาหน่อไม้ จะมีหน่อเล็กๆอยู่อีกเยอะมาก เดินมาเจอเห็ดเมอเรลโดยบังเอิญดีใจมากๆ นี่เป็นเมอเรลดำดอกแรกที่เจอนะคะ รู้จักเห็ดเมอเรลจากวิดีโอของ YouTube ท่านหนึ่งเป็นชาวอเมริกัน ช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับเห็ดชนิดต่างๆในอเมริกา ถ้าไม่ได้ดูวิดีโอของ YouTube ท่านนั้นจะไม่รู้เลยว่านี่คือเห็ดเมอเรลค่ะ ลักษณะเห็ดเมอเรลดอกจะเป็นแบบนั้น ขาจะต้องกลวงนะคะ ต้นที่อยู่ข้างๆเมอเรลดอกนี้คือผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ในป่านี้มีทั้งหน่อไม้ ตำแยฝรั่งแล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งกับตำแยฝรั่งเยอะมากๆเลยค่ะ พอเจอเมอเรลสองดอกนี้ก็เดินหาอีกค่ะ เพราะว่าอยากจะเจออีก ก็ไปเจอเมอเรลสีน้ำตาลอีก รวมทั้งหมดวันนั้นที่เจอก็ประมาณ สิบเอ็ด ดอกค่ะ แล้วนอกจากนั้น ยังเจองูด้วยนะคะ เป็นงูตัวเล็กๆขดอยู่ แม้จะไม่ใช่งูพิษ แต่ก็กลัว เพราะว่าเป็นคนที่กลัวงูมากเลยค่ะ นอกจากเห็ดเมอเรลในป่านี้ ยังไปเจอดอกสีน้ำตาลอยู่ ข้างๆบ้านเพื่อนที่รู้จัก จะเป็นเมอเรลที่เกิดอยู่ใต้ต้นสน ตรงต้นสนนั้นนะคะ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเจอเมอเรลทุกปีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ดอก แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้โทรมาบอก เคยบอกเขาว่าถ้าจะตัดเห็ดเมอเรล รบกวนโทรมาบอกด้วยนะ เขาก็รับปากแต่เขาก็ไม่ได้โทรมามาบอกเลยค่ะ สวยมากๆเนี่ยเมอเรลสีน้ำตาล เมอเรลเป็นเห็ดที่มีราคาแพงนะคะ ส่วนมากแล้วจะเกิดอยู่ใต้ต้น tulip tree ต้นเอล แล้วก็ยังไปเจออยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็เกิดอยู่ใต้ต้นสน แสดงว่าบริเวณนี้เมื่อก่อนจะต้องมีไม่ต้นเมเปิลก็ต้น tulip tree หรือไม่ก็ต้นเอลค่ะ ปีนี้จะต้องไปดูเห็ดเมอเรลในป่านี้ ปีที่แล้วไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีรถบัสออกจากนิวยอร์กซิตี้เลยค่ะ เนี่ยลักษณะจะเป็นขากลวงแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไม่พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ